สิเจ็บควยป่วยตาข้าวปลาแดกได้เมื่อไหร่ตายหาสักทีเว้ยนะครับไม่สบายอีกแล้วกูจะถ่ายแล้ว30คลิปเพราะอะไรเพราะทุกคนก็อยากจะได้ นะครับทุกคนก็อยากจะได้ตังค์
สวัสดีค่ะเต๋า Mrs. Agri Family ติดตามข่าวไปกับเต๋าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการห้ามนะครับห้ามเพื่อไม่ให้มันนะครับ20คลิปนี่ก็ยังเยอะไปสำหรับคนที่เขาไม่ได้เลยนะบางทีเนี่ย นะครับบางทีนะครับเพราะอะไรเพราะต้องทำงาน นะครับทำงานนี่มาปุ๊บจับกล้องปุ๊บปุ๊บเอาแล้วนะครับได้แล้วนะครับนะครับใช่ไหมล่ะ นะครับนะ
แฉอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเช้าโชว์ไม่มีวันหยุดเลยจริงๆสำหรับเหม่งจ๋ายของเราขณะนี้เป็นเรื่องที่เราเองก็ได้ยินมาแล้วก็ได้เห็นมาจากเราติดตามข่าวของน้องผลไม้มาเช่นเดียวกันค่ะวันนี้สุเทพขอบคุณมากๆเลยที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ได้ฟังกันถึงความจริง ขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวไปฟังกันค่ะสุเทพออกมาแฉอะไรฟังเลยค่ะ
เข้าใจยังครับเข้าใจยังนะครับตอนนี้องค์ปู่ใกล้จะเสร็จใกล้ถึงวันเข้ามาแล้วนะครับนะใกล้ถึงวันฉลองเข้ามาแล้วนะครับนะพูดผีมันจะโหยหวนนะครับพี่เมษาสวัสดีครับนะครับพูดผีมันจะโหยหวนสัมภเวสีมันจะโหยหวนโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วมันร้อนนะครับเหมือนโดนน้ำมนต์ <laughs> มันจะโหยหวนนะครับนะครับกลัวเขาสร้างเสร็จนะครับพยายามที่จะสกัดทุกอย่างนะครับพยายามที่สกัดทุกอย่างนะครับนะทั้งที่ตัวเองนะครับตัวเองก็เป็นคนพูดแต่ก่อนนะครับเอารูปสวัสดีครับนะครับเอารูปองค์ปู่นะครับที่เป็นเมฆอ่ะ นะครับเอารูปองค์ปู่ที่เป็นเมฆเนี่ยนะครับมาบอกว่าดูแจกให้ FC นะครับแจกให้ FC นะครับเขียนมาส่งมาแล้วก็โอนค่าส่งมาให้ด้วย <laughs> เขาโอนค่าส่งเขาไม่ได้โอนแต่เฉพาะนะครับค่าส่งเด้นะครับบางคนโอนเกินก็มี นะครับบางคนโอนเกินก็มี นะครับนะอยากได้รูปไปบูชาเนี่ย ใครล่ะเป็นคนที่แจกรูปเมฆไปบูชาใครล่ะ นะครับก็ไม่ใช่โป้งเหน่งหรอกเหรอ โป้งเหน่งหรอกเหรอ นะครับนะใช่ไหมครับแล้วใครล่ะที่ไปลำโอ้ยแล้วก็สนับสนุนให้มีนางลำเกิดขึ้นใครล่ะเมื่อก่อนน่ะ นะครับที่นะครับลุงป้าจะเอาเด็กๆมาลำ คุณบอกว่านะครับนะโอ้ยคุณจะมาสกัดนะครับนี่เป็นสัญลักษณ์การลำระหว่างภาคอีสานรณรงค์ให้คนอีสานออกมาต่อต้านคนที่ออกมาพูดว่านะครับนะไม่ให้ลำช่วงโควิดอ่ะที่ลุงป้าให้ลูกออกมาลำอ่ะ นะครับใครกันแน่ที่จะนะครับที่พูดอ่ะบอกจะให้คนอีสานออกมาดูนี่เป็นการเผยแผ่วัฒนธรรมประเพณีการลำใครล่ะควายตัวไหนล่ะมันพูด แล้วควายตัวไหนที่ได้แสนทรัพย์ไปยวบยวบกับเขา นะครับพอไม่ได้ดั่งใจพอออกไปอ่ะ งูเขียวปูนปั้นเสร็จแล้ว นะครับใครล่ะครับนะใครล่ะครับ นะ นะครับส่วนนะครับ ส่วนนะครับเรื่องสค1เนี่ยไปถามไอ้กากดู ไปถามไอ้กากดูซิว่าสค1เนี่ยมันละเมิดมันบุกรุกป่าสงวนหรือเปล่า ไอ้กากมันจับจานดาวเทียม <laughs> ไอ้กากมันเปิดจานดาวเทียมหรือภาพจานดาวเทียมบอกไม่ลุกไม่ลุกจำได้ไหม ไปถามอาจารย์กากดูไปถามอาจารย์กากดูเมื่อก่อนเนี่ย มันเปิดจานดาวเทียมมันเปิดภาพจานดาวเทียมบอกไม่ลุกมันยังบอกอยู่เลยนะ แล้วตอนนี้มึงบอกสค1มันจะรื้อบ้านเขาซะแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี่เปิดจานดาวเทียมอยู่เลย กาก เปิดจานดาวเทียมให้ FC ดูอยู่เลยนี่ไงนี่ไง มันไม่ลุกป่าสงวนนะครับตอนนี้มันลุกซะแล้วเฮ้ย ไปรายงานซะแล้ว กูปวดหัวพวกมึงแต่ละตัวคือไม่ได้ดั่งใจนะครับนะมาครอบงำเขานะครับมาครอบงำเขาเอาผมพูดตรงๆเลยนะผมพูดตรงๆเลยนะเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่แหละที่ลุงไม่ชอบ นี่แหละที่ลุงพลไม่ชอบ นะครับสำหรับโป้งเหน่งเนี่ยนะครับโป้งเหน่งเขาพยายามที่จะเอา FC ของลุงป้านะครับไปเดินนะครับนะไปทำโครงการของตัวเองโครงการช่วยเหลือคนอื่นนะครับเพื่อให้ตัวเองได้หน้าเพื่อสร้างภาพให้ตัวเองดูดีเป็นคนช่วยเหลือสังคมนี่คือแผนของเขาตั้งแต่แรกนะครับใครๆก็ดูรู้ เขาเข้ามาหาลุงป้านะครับสวัสดีครับ 2,000 ท่านเขาเข้ามาหาลุงป้าเขาบอกเลยถึงคำแรกที่เขาพูดก็คือนะครับไม่จำเป็นต้องไปถ่ายลุงป้าตลอดก็ได้เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายนะครับถ่ายน้ำตกถ่ายภูเขานะครับนะแล้วเขาก็พายูทูบเบอร์นะไปถ่ายเรื่องนะฮะเรื่องช่วยข้าว นะครับเรื่องช่วยโกงข้าวที่หน้าศาลโอมาแถลงใหญ่โตนะครับออกมาแถลงผลงานของเขาใหญ่โตนี่เป็นการช่วยเอาหน้า นะครับนี่เป็นการช่วยเอาหน้า นะครับนะครับทำทีมันไปช่วยแล้วก็เอา FC เนี่ยไปไลฟ์สดที่วัดอะไรก็ไม่รู้นะครับสร้างเมรุสร้างอะไรก็ไม่รู้ นะครับที่วัดน่ะ นะครับไลฟ์สดบริจาคเงินสร้างเมรุ บริจาคเงินสร้างเมรุเขาพยายามทำโครงการอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็จะเดินสายนะครับแล้วเขาก็ไปด่านายกอะไรก็ไม่รู้เรื่องมาตรการโควิดอะไรไม่รู้ด่านายกอะไรก็ไม่รู้เรื่องมาตรการโควิด นะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำนะครับแล้วเขาจะได้หน้าเหมือนนะครับเหมือนการหาเสียงล่วงหน้านะครับโดยเอาฐาน FC ของลุงป้าเนี่ยเอาไปทำนะครับแล้วก็จะมีโครงการทำปั้นยูทูบเบอร์ขึ้นมาเพื่อเป็นหัวคะแนน นะครับนี่คือโครงการของเขาอย่างการไปช่วยเหลือลุงที่บุรีรัมย์เนี่ยนะครับนี่แหละคือแผนของเขานะครับซึ่งลุงไม่เห็นด้วย นะครับมันไม่เกี่ยวกับคดีของน้องมันไม่เกี่ยวคดีของลุงคุณเอาไปทำอะไรของคุณคุณก็ได้หน้าอยู่คนเดียวอะนะครับใช่ไหมครับ คุณได้ความดีความชอบอยู่คนเดียว <laughs> แบบนี้นะครับเนี่ยเขาพยายามจะทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้เขามาดึงลุงรู้ทันลุงรู้ทันลุงเลยไม่ให้พูด นะครับลุงเลยไม่ให้พูดนะครับเขาก็เลยรู้ว่าดึง FC ลุงป้าไปไม่ได้เขาก็เลยกะจะแปล FC ของอีแม่ นะครับทั้งที่ตัวเองเมื่อก่อนก็ยวบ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 กับเขาแล้วตอนนี้มันบอกยวบยวบ นะครับหาว่าฟ้าจะผ่าลุงนะครับเขาต้องมีการเขาก็ใส่นั่นน่ะอะไรเรียกอะไร นะครับสายล่อฟ้าอยู่แล้วนะครับระดับช่างเนี่ยเขาย้ายมาตั้งอย่างนี้แล้วนะครับนะเขาย้ายนะครับมาจากนะครับมุกดาหารนะครับเอามาสกลได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยกับอีกแค่นะครับมาตรการการป้องกันความปลอดภัยทำไมมันจะไม่มีวะ นะครับเขามีอยู่แล้วไม่ต้องไปห่วงเขา นะครับเขามีอยู่แล้วนะช่างตั้มเนี่ยไม่ใช่กระจอกกระจอกไม่ใช่ขี้ขี้ นะครับเขาย้ายมาขนาดนั้นแล้วเนี่ยที่ว่ายากแล้วเนี่ยกับอีกแค่นะครับเอาสายล่อฟ้าเขาทำอยู่แล้ว นะครับเขาทำอยู่แล้ว นะครับนะแล้วอะไรเวลาลำไปแล้วอะไรกลัวโค่นกลัวอะไรเนี่ยนะครับนะครับเขาก็จัดระยะห่างอยู่แล้วไม่เขาไม่เข้าใกล้หรอกนะครับเขาไม่ให้คนเข้าใกล้หรอกนะครับเขาก็จะมีนะครับเว้นระยะนะครับนะเดี๋ยวก็เขาก็ทำเองแหละ นะครับเขาก็ทำเองเลยครับนะคุณไม่ต้องไปห่วงเขาขนาดนั้น นะครับนะส่วนนะครับลาเต้ <laughs> หามาด่าองค์ปู่นะครับมาด่าองค์ปู่อยู่แป๊บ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  นะครับนะ <coughs> ไหนบอกว่าเป็นลูกคุณหนู ไหนล่ะเรื่องราวบอกเป็นลูกคุณหนู นะครับนะหายป่วยเพราะองค์ปู่หายป่วยเพราะองค์ปู่เลยอยากศรัทธาเลยจะมาช่วยลุงนะครับพ่อเห็นว่าลุงนะครับนะโดนกลั่นแกล้งรังแกมึงพูดอย่างนี้ดีกว่าเมื่อก่อน <laughs> มึงพูดอย่างนี้ดีกว่าส่วนไอ้กาก็บอกไม่มี FC ผมเลยนะครับมีแต่ FC ลุงป้ามีแต่ FC ลุงป้าผมไม่เคยคิดว่า FC เป็นของผมเลยนะครับเนี่ยนะครับไม่ได้ลุกป่าไม่ลุกป่าดู GPS <laughs> จับอะไรนะ Google Map นะครับ Google Map ดูแล้วเนี่ยไม่ได้ลุกป่าไม่ได้ลุกป่ามันกดจับ Google Map อีกต่างหากนะครับใช่
ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เต๋า Mrs. Agly Agly Family แล้วก็สุเทพทองคำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามให้พวกเราขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับหลวงพ่อก็เหมือนกันหลวงพ่อก็เหมือนกัน หลวงพ่อก็เหมือนกัน นะครับนะ มีลุงมีปัญหากับนักข่าวลุงมีปัญหากับนักข่าวบอกเจ้าแม่เข้าสิง <laughs> ดวงธรรมบอกเจ้าแม่เข้าสิง <laughs> แต่ละคน <laughs> เจ้าแม่เข้าสิงอมิตรพุทธเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิง <laughs> ลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปพูดอย่างนั้นนะ <laughs> หาแต่งานนี่กับลุง <laughs> หาแต่งานก็กับลุงนะครับ <laughs> เสร็จแล้วนะครับนะพอได้ข่าวว่านะครับนะครับพอได้ข่าวว่าจะมีความผิดจะมีการนะครับนะพี่อัจฉริยะจะไปนะครับตรวจสอบอีกรอบนึงตรวจสอบวัดอีกรอบนึงบอกว่าไม่เอาแล้วอาตมาจะไม่ยุ่งแล้ว <laughs> ไปดีเบตกับเขาเฉยตุยนะครับไปดีเบตกับเขาเฉยตุย นะครับแล้วบอกไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ต้องมาตรวจสอบนะไม่ยุ่งแล้ว <laughs> ไม่ยุ่งแล้ว <laughs> แครอทจีวรบินใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเสร็จแล้วนะครับพอเขาจะย้ายองค์ปู่พอศาลตัดสินเสร็จอ้าวกลับมาเว้ย <laughs> มีข่าวลือว่าเขาจะเอาผิด นะครับเขาจะเอาผิดนะครับคนที่บอกว่าสร้างองค์ปู่นะครับตอนนั้นมีข่าวบอกว่านะครับนะลุงพลผิดเป็นจำเลยที่หนึ่งนะครับเขาจะเอานะครับคนที่บอกให้สร้างด้วย นะครับนี่ก็เลยนักข่าวก็เลยไปถามฤาษีนะครับฤาษีบอกไม่รู้จากพระ <laughs> พระก็บอกกูไม่รู้จากฤาษี <laughs> เกี่ยงกันอยู่นั่นแหละ <laughs> บอกไม่รู้จักกันนู่นเดือดร้อนยันเนนเอ นะครับเดือดร้อนยันเนนเอเนนเอออกมาโอ้ยรู้จักรู้จักเนนเอออกมารู้นะครับนี่ไง นะครับผมยังจำคำสัมภาษณ์ได้เลย นะครับนะบอกไม่รู้จักเอ้ยพระก็ไม่รู้จัก <laughs> พอศาลตัดสินเอ้ยมีมาเว้ยทั้งฤาษีทั้งพระเลยเว้ยนะครับทั้งฤาษีทั้งพระเลยเว้ย <laughs> เข้ามาเว้ยมีบทบาทใหม่นะครับมีบทบาทใหม่ใช่ไหมครับเอาหรือไม่จริงเอาหรือผมพูดไม่จริง นะครับนะโถ่เอ้ยนะครับนะเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วพออยากจะโทรหาช่างตั้มพวกเราจะดังกันใหญ่แล้วนะอามิตาพุทธเราจะดังกันใหญ่แล้วนะ ถ้าเราย้ายได้นะครับพอนักข่าวไปถามย้ายวันไหนครับโอ้เขียนเลยก็ดานมาเขียน <laughs> บอกวันย้ายเสร็จสับนะครับไม่ปรึกษากับลุงนะครับไม่ปรึกษากับทีมงานการย้ายนะครับบอกเลิกเสร็จสับนะครับพอลุงบอกว่าเอ้ยไม่ใช่จะมากำหนดได้ยังไงเพราะว่าการย้ายนี่ก็ไม่รู้ นะครับว่าย้ายมันจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุ อะไรหรือเปล่า นะครับลุงก็บอกว่านะครับอย่าเพิ่งไปกำหนดวันนะครับนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยนะครับทางที่ดีไม่อยากจะให้พระมายุ่ง เกิดว่าไปกำหนดวันปุ๊บปั๊บเกิดล้มทับคนตายขึ้นมาเขาจะบอกว่าอันนี้ไง นะครับ <laughs> ไม่ฉลาดนะครับสู้ไอ้กากไม่ได้ ไอ้กากนู่นมันไปรออยู่นู่นแล้วมันไปรออยู่จำปาดง <laughs> รอเอาผลงานอย่างเดียวนะไอ้กากมันฉลาดสุดแล้วนะไอ้กากเนี่ยนะครับมันฉลาดสุดแล้วนะมันไปรอผลงานอย่างเดียวเลย